โอ้ มีต้นไผ่ขายด้วยนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ นี่มีออกหน่อด้วย โอ้ย มีแต่แขนงออกหน่อ นี่ค่ะ โอ้ย ข้างบนก็มีหน่อ ค่ะ มีต้นไผ่ขายด้วยค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ นี่ค่ะ ดูหน่อ ดูหน่อ ไปแกะ เอาไปแกงก็ไปแกง แกงหน่อไม้ นี่ค่ะ ดูหน่อ ดูหน่อ นี่ค่ะ ราคาต้นไผ่ต่อกระถาง 49.95 ก็50 ฟรังเลยเนาะ ที่ต่อกระถางค่ะ